3 ประเด็นของการเปิดสอบกพ e-exam 69 ใครที่ตั้งใจจะสอบกพปีหน้าฟังดีๆนะครับ อันดับแรกกพเขาจะเปิดรับสมัครวันที่ 7 มกราคม 2569 อันดับ 2 ปีนี้จะมีการเปิดถึง 2 ระดับนะครับ ก็คือ ปวช ปวส และก็ปตรีนะครับ โดยที่ถ้าเกิดเราสมัคร e-exam แล้ว เขาก็ยังเปิดโอกาสให้เราสมัครสอบรอบ paper ในตอนกลางปีได้เหมือนกันนะ รอบสอบ e-exam จะแบ่งกันทั้งหมด 15 รอบสอบ โดยจะแบ่งสอบครั้งละ 5 รอบสอบ พี่ขิมสังเกตแล้วว่าเขามักจะชอบสอบในสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ดังนั้นเราจะใช้เวลาในการสอบทั้งหมดก็คือ 3 เดือน ขออธิบายคร่าวๆแบบนี้แล้วกัน รอบที่1ถึง5จะสอบกันในเดือนมีนาคม รอบนี้เล็งดีๆนะครับ ปวช ปวส จะสอบในรอบที่ 1 ก็คือวันศุกร์ที่ 27 มีนารอบบ่ายนะครับ ที่เหลือรอบ2ถึง5จะเป็นของปตรีเขาจะสอบในวันเสาร์ก็จะแบ่ง 2 รอบก็คือรอบเช้าและรอบบ่าย ก็นับเป็นรอบ 2 รอบ 3 ส่วนในวันอาทิตย์ก็จะนับเป็นรอบที่ 4 รอบที่ 5 เพราะก็สอบเช้าบ่ายเหมือนกัน แล้วก็จะใช้ pattern แบบนี้ครับในการสอบของเดือนถัดไป ก็คือสอบของเดือนเมษายน เมษายนก็จะเป็นการสอบรอบที่6ถึง10 โดยที่รอบที่ 6 จะเป็นการสอบของปวช จะสอบกันในวันศุกร์ที่ 24 เมษายน รอบบ่าย 1 รอบนะครับ รอบ 6 เล็งไว้ดีๆ ส่วนรอบที่เหลือครับ7ถึง10 เป็นของปตรี และสุดท้ายครับรอบที่ 11 ถึงรอบที่ 15 จะสอบกันในเดือนพฤษภาคม ตรงเนี้ยเขายังไม่ได้บอกแต่พี่ขิมเล็งไว้นะครับว่าจะเริ่มสอบกันในวันที่ 29 พฤษภาคม ตรงนี้ถ้าผิดถูกอย่าว่ากันนะ แต่ครั้งเนี้ยจะเป็นแค่ของปตรีเท่านั้นนะครับ ก็มี 5 รอบรัวๆเลย ใครเล็งรอบไหนเล็งไว้ดีๆนะครับ เพราะเขาบอกว่าเวลาเปิดสอบแล้วเนี่ยเราจะเลือกได้แค่ 1 รอบสอบ แล้วก็1ศูนย์สอบเท่านั้น ถ้าเลือกไปแล้วจะแก้ไขไม่ได้ ดังนั้นพี่น้องแย่งชิงกันดีๆนะครับ การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นแล้วเนาะ ขอให้ปีนี้เป็นปีทองสำหรับทุกคนนะครับ แล้วเจอกัน